ไปพี่ โอ้ย่างปลาอยู่เลย
มัน เอาวิ่งเลยนะตู้ที่ติดบ้าน
นี่
ครับ
ใหญ่อย่างนี้
ครับผม
แบ่งเป็นตุ้งมันนี่เลยนะมันตุ้งน้ำจิ้มเลยนะ
กับแบง
พอดีเลยพอดีเลย
มันอยู่ไหน
พวกมึงมาจากบ้านเหรอ
ซึ่งมึงเรียนไก่บางทีคนเอา
มานี่ เดินไปเลยเก็บมัน
อ๋อมึงเดินข้ามมา
ซึ่งน้องไม่เรียนแล้วเหรอ
เราอายุแต่ไรไปจีก้อนไม้นู้นไปเรามานั่งนี่
เอ็งวิ่งมึงก้าวนี่เลย ไปได้เลย
เจ้าหน้าที่ข้าวตอนเจ้าหน้าที่ข้าวตัวทำไรอยู่
ผมอยู่ที่บ้านล้านเท้า
ตัวทำไรอยู่
ผมอยู่ที่น้ำกับผมยางป่าอยู่
โอเคทุกคนสามารถยืนยันความรู้สึกของตัวเองได้
ไอ้คนนี้ให้ยิงมันคนให้ยิงมัน
ยิงมัด
โทรศัพท์ใคร
ไปรับจ้างโลตาย
เรารู้ไม่ได้แต่ยายควันออกมานะ เดี๋ยวกระจายไปทัวก็เรียกบุรีมือสอง คนที่ทั่วไปกลางๆมานี่เรา
มันลุกมาบนหรือพุ่มหรือปานขึ้นเราจะไม่ได้ที่ใจนั้น
ไม่ใช่มันเป็นทุ่ง
ไม่ต้อง
รู้ว่าเราทำอยู่แต่เข้ามาเนี่ยเรามาซื้ออะไรจาก
ได้ ไม่ใช่มันเป็นทุ่ง
ไม่ต้อง